ขอกล่าวด้วยความเคารพนะคะ มีบางท่านคิดว่า พระเยซูเป็นแค่ผู้พยากรณ์ ผู้ส่งสาร อาจารย์ ทูตสวรรค์มีคาเอล เป็นมนุษย์ที่กลายเป็นพระเจ้า เป็นเทวดา หรือเป็นเทพเจ้าหรือนักปราชญ์ หรือนักปรัชญา วันนี้เรามาดูเหตุผลสิบประการที่พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าด้วยกัน หนึ่ง พระเจ้าพระบิดาทรงยืนยันรับรอง ในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อเก้า ถ้าพวกเรารับพยานหลักฐานของมนุษย์ พยานหลักฐานของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่กว่า เพราะนี่คือพยานหลักฐานของพระเจ้าซึ่งพระองค์ ได้ทรงเป็นพยานถึงพระบุตรของพระองค์ หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อเจ็ด เพราะมีพยานอยู่สามพยานในสวรรค์คือ พระบิดา พระวาทะ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพยานทั้งสามนี้เป็นองค์เดียวกัน มีเสียงพระเจ้าตรัสจากฟ้าสวรรค์โดยตรง ในช่วงที่พระเยซูรับบัพติศมา มัทธิวบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ด และนี่แน่ มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก พบอีกช่วงหนึ่ง คือช่วงที่พระเยซูจำแลงพระกายต่อหน้าสาวก มัทธิวสิบเจ็ดข้อห้า ขณะที่เปโตรยังทูลอยู่ ดูเถิด เมฆสุกใสก้อนหนึ่งมาปกคลุมพวกเขาไว้ และดูเถิด มีพระสุรเสียงหนึ่งออกมาจากเมฆนั้น ซึ่งตรัสว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา ผู้ซึ่งเราโปรดปรานมาก เจ้าทั้งหลายจงฟังท่านเถิด และอาจารย์เปโตรก็มากล่าวย้ำอีกที ในสองเปโตรบทที่หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ก็สรุปได้ว่า พระเจ้าทรงรองรับพระเยซู ทรงเป็นพระบุตรของพระองค์ และเป็นพระเจ้าที่มาจากฟ้าสวรรค์โดยตรง สืบเนื่องจากในพระคัมภีร์เดิม อิสยาห์เก้าข้อหก กล่าวว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่ง ประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ และองค์สันติราช สอง พระเยซูยืนยันด้วยพระองค์เอง จากบทสนทนาระหว่างพระเยซูกับปุโรหิต ในมาระโกสิบสี่ ข้อหกสิบถึงหกสิบสี่ มหาปุโรหิตถามพระเยซูว่า ท่านจะไม่ตอบอะไรบ้างหรือ ซึ่งเขาเบิกความปักปำท่าน จะว่าอย่างไร พระองค์ก็เงียบไม่พูดตอบโต้ จากนั้นมหาปุโรหิตก็คะยั้นคะยอจะเอาคำตอบให้ได้ ท่านเป็นพระคริสต์ พระบุตรพระเจ้าผู้ทรงสมควรแก่การนมัสการหรือ ถ้าแปลชัดๆ ก็เป็นคำถามประมาณว่า จริงหรือไม่ ท่านเป็นพระบุตรพระเจ้าผู้ที่เรายกย่องสรรเสริญ ในที่สุดพระเยซูก็ตอบเขาว่า เราเป็น และท่านทั้งหลายจะได้เห็นบุตรมนุษย์นั่งข้างขวาของผู้ทรงฤทธานุภาพ และเสด็จมาในเมฆแห่งฟ้าสวรรค์ พอได้ยินคำตอบที่บาดใจ ปุโรหิตถึงกับฉีกเสื้อตนเอง เพราะนั่นคือการหมิ่นประมาท ยอห์น สิบสาม สิบสาม พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่า เราจะขว้างท่าน ไม่ใช่เพราะการดีใดๆ แต่เพราะการหมิ่นประมาทพระเจ้า เพราะท่านเป็นเพียงมนุษย์ แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้า และพระเยซูก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าใน ยอห์น สิบสาม สิบ เรากับพระบิดาของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และอีกประโยคที่พระเยซูทรงยืนยัน ยอห์น แปด ห้าสิบแปด พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงอันเที่ยงแท้แก่ท่านว่า ก่อนอับราฮัมบังเกิดมานั้น เราเป็น คำว่าเราเป็นก็สอดคล้องในพระคัมภีร์เดิมในช่วงที่โมเสสถามชื่อของพระเจ้า และพระองค์ก็ตรัสตอบกับโมเสส ให้ไปบอกกับคนอิสราเอล พระองค์ผู้ทรงพระนามว่า เราเป็น ทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย พบในอพยพสามข้อสิบสามถึงสิบสี่ พอกลุ่มคนยิวได้ฟังข้อความต่างๆที่พระเยซูพูด ถึงกับหลุดปากออกมาว่าพระเยซูท่าจะบ้า หรือไม่ก็สติไม่ดี หรือมีผี พบในยอห์นสิบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พวกเขาหลายคนพูดว่าเขามีผีสิง และเป็นบ้าไปฟังเขาทำไม คนอื่นๆก็พูดว่าคำสอนแบบนี้ไม่ได้เป็นของคนที่มีผีสิง ผีจะทำให้คนตาบอดมองเห็นได้หรือ สาม พระวิญญาณยืนยันและสำแดงในการเป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ ยอห์น สิบห้า ยี่สิบหก แต่เมื่อผู้ปลอบประโลมใจเสด็จมาแล้ว ผู้ที่เราจะส่งมาหาท่านทั้งหลายจากพระบิดาคือพระวิญญาณแห่งความจริง ผู้ซึ่งทรงมาจากพระบิดา พระองค์นั้นจะทรงเป็นพยานถึงเรา มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่ง พระวิญญาณจะมายืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนวิญญาณอื่นๆที่พูดผิดไปจากนี้ก็ไม่ใช่เป็นวิญญาณที่มาจากพระเจ้านะคะ แต่เป็นวิญญาณปฏิปักษ์พระคริสต์ ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสาม พวกท่านที่รัก อย่าเชื่อวิญญาณทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณเหล่านั้นว่า วิญญาณเหล่านั้นมาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จเป็นอันมากออกไปในโลกแล้ว โดยการนี้แหละ พวกท่านก็รู้จักพระวิญญาณของพระเจ้า ทุกวิญญาณที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมารับสภาพของเนื้อหนัง ก็เป็นของพระเจ้า และทุกวิญญาณที่ไม่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมารับสภาพของเนื้อหนัง ก็ไม่ได้เป็นของพระเจ้า และนี่คือวิญญาณนั้นแห่งปฏิปักษ์ต่อพระคริสต์ ซึ่งวิญญาณนั้นพวกท่านได้ยินมาแล้วว่า มันจะมา และกระทั่งบัดนี้ มันก็อยู่ในโลกแล้ว สรุป ทุกวิญญาณที่ปฏิเสธหรือต่อต้านความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ที่บังเกิดเป็นมนุษย์ นั่นไม่ใช่วิญญาณที่มาจากพระเจ้าที่เราเชื่อนะคะ เพราะเป็นคนละวิญญาณกัน สอง พระวิญญาณจะทำให้เราเชื่อฟังในพระเจ้าพระเยซู กิจการ ห้า สามสิบสอง และพวกเราเป็นเหล่าพยานของพระองค์ถึงสิ่งเหล่านี้ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงเป็นพยานถึงสิ่งเหล่านี้เช่นกัน ผู้ซึ่งพระเจ้าได้ประทานแก่คนทั้งหลายที่เชื่อฟังพระองค์ ดังนั้นพระวิญญาณจะไม่นำเราให้ไปเชื่อฟังวิญญาณแปลกปลอมอื่น เทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด จงพิสูจน์ทุกสิ่ง จงยึดถือสิ่งที่ดีไว้ให้มั่น ข้อที่สาม พระวิญญาณจะทำให้คนที่บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณรู้ว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า หนึ่งโครินธ์สิบสองข้อสาม ไม่มีผู้ใดสามารถพูดได้ว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นคนไหนที่พูดหรือยอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า นั่นเป็นมาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้อที่สี่ พระคัมภีร์ยืนยันผ่านทางคำพยากรณ์ต่างๆ ยอห์นห้าข้อสามสิบเก้า จงค้นดูในคัมภีร์ เพราะท่านทั้งหลายคิดว่าในคัมภีร์นั้น ท่านทั้งหลายมีชีวิตนิรันดร์ และคัมภีร์นั้นเป็นข้อความ ซึ่งเป็นพยานถึงเรา ลูกา ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด และเริ่มต้นที่โมเสส และบรรดาศาสดาพยากรณ์ พระองค์ทรงอธิบายให้เขาทั้งสองฟังในพระคัมภีร์ทุกข้อ ถึงสิ่งเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับพระองค์เอง ยอห์นสอง ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาแล้ว พวกสาวกของพระองค์ก็ระลึกได้ว่า พระองค์ตรัสอย่างนี้ และพวกเขาก็เชื่อพระคัมภีร์ และพระดำรัสที่พระเยซูตรัสนั้น ยกตัวอย่าง สถานที่เกิดของพระเยซูที่เบธเลเฮม ถูกกล่าวไว้ในพระคัมภีร์เดิมมีคาห้าข้อสอง และสำเร็จเป็นจริงในพระคัมภีร์ใหม่มัทธิวสองข้อสี่ถึงหก พระเยซูเกิดในเชื้อสายอิสอัค ที่พระเจ้าทำพันธสัญญานิรันดร์เอาไว้ ซึ่งเป็นพันธสัญญาที่ไม่สามารถยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ปฐมกาลสิบเจ็ดข้อสิบเก้า โรมเก้าข้อเจ็ด และไม่ใช่ทุกคนที่เป็นลูกของอับราฮัม เป็นเชื้อสายแท้ของท่าน แต่ว่าเขาจะเรียกเชื้อสายของท่านทางสายอิสอัค เพราะอับราฮัมมีลูกหลายคน และไม่ใช่ทุกคนที่เป็นเชื้อสายที่พระเจ้าเลือกสรร มาทำลายกิจการของผีมารซาตาน ปฐมกาลบทที่สามข้อสิบห้า หนึ่งยอห์นสามข้อแปด ผู้ที่กระทำบาป ก็มาจากพญามาร เพราะพญามารได้กระทำบาปตั้งแต่เริ่มแรก พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้ คือเพื่อทรงทำลายกิจการของพญามารเสีย ห้า ทูตสวรรค์ยืนยัน ลูกาหนึ่งสามสิบห้า และข้อพระคัมภีร์นี้พูดชัดเจนมาก ในหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อสิบหก และทางของพระเจ้าอันยิ่งใหญ่และลึกลับ ซึ่งไม่มีใครปฏิเสธได้ก็คือ พระเจ้าทรงปรากฏในเนื้อหนัง พระวิญญาณได้ทรงพิสูจน์แล้ว หมู่ทูตสวรรค์ก็เห็น มีผู้ประกาศพระองค์แก่คนต่างชาติ มีชาวโลกเชื่อถือพระองค์ พระองค์ถูกรับขึ้นไปในสง่าราศี ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ชัดมาก ที่กล่าวว่าพระเจ้ามาปรากฏในเนื้อหนัง ซึ่งหมายถึงพระเจ้ามารับสภาพมนุษย์นั่นเอง ลูกาสองข้อเก้าถึงสิบเอ็ดและสิบห้า มีทูตสวรรค์มาปรากฏแก่คนเลี้ยงแกะ ได้มาบอกข่าวดีแก่พวกเขาว่า มีพระผู้ช่วยให้รอดมาบังเกิด ที่เรียกว่าพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือทูตสวรรค์ที่มาพูดแบบชัดเจนเจาะจง บอกกับพวกเขา ชัดๆว่า พระเจ้าลงมาบังเกิด แต่คำว่าเกิดในที่นี้ไม่ได้เกิดแบบมนุษย์ทั่วไป เพราะว่าพระเยซู พระองค์เกิดโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่แบบมนุษย์ชายหญิง ลูกาสองสิบห้ากล่าวว่าเมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้น ไปจากพวกเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว บรรดาคนเลี้ยงแกะ ก็พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮม ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเรา หก นามพระเยซูมีสิทธิอำนาจเหนือทุกนาม ทั้งในโลกและจักรวาล มัทธิว ยี่สิบแปด สิบแปด พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้ และตรัสกับเขาว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว ฟิลิปปีสองข้อเก้า เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงแก่พระองค์ ดังนั้น นามพระเยซูจึงสามารถขับผี รักษาโรค รักษาคนเจ็บคนป่วย ห้ามพายุ ชุบคนตายให้ฟื้น และทำสิ่งต่างได้อีกมากมาย มัทธิวสี่ ยี่สิบสี่ และชื่อเสียงของพระองค์ก็เลื่องลือไปตลอดทั่วประเทศซีเรีย และพวกเขาได้พาบรรดาคนเจ็บป่วยมาหาพระองค์ ที่เป็นโรคต่างๆ และมีความทรมานหลายอย่าง และคนเหล่านั้นซึ่งมีพวกผีเข้าสิง และคนเหล่านั้นซึ่งเป็นบ้า และคนเหล่านั้นที่เป็นอัมพาต และพระองค์ทรงรักษาพวกเขาให้หาย เจ็ด พระเยซูเกิดอย่างอัศจรรย์ มัทธิวบทที่หนึ่ง ยี่สิบ แต่ขณะที่โยเซฟยังคิดในสิ่งเหล่านี้อยู่ ดูเถิด ทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝัน โดยกล่าวว่า โยเซฟ ท่านผู้เป็นบุตรชายของดาวิดเอ๋ย อย่ากลัว ที่จะรับมารีมาอย่างท่าน เพื่อเป็นภรรยาของท่านเลย เพราะว่าผู้ซึ่งถูกปฏิสนธิในเธอเป็นโดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ ปฐมกาลสองข้อเจ็ด พระเจ้าสร้างอาดัมจากผงขี้ดิน พระองค์ระบายลมปราณให้เขามีชีวิต ยอห์นบทที่แปด ยี่สิบสาม และพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายมาจากเบื้องล่าง เรามาจากเบื้องบน ท่านทั้งหลายเป็นของโลกนี้ เราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ถ้าสังเกตก็จะพบว่า อาดัมถูกสร้างโดยพระผู้สร้างก็คือพระเจ้าพระเยซู ตามพระฉายของพระองค์ และมนุษย์ดินก็ไม่สามารถที่จะเป็นพระเจ้าได้ เพราะมีกลุ่มลัทธิสอนผิดอ้างว่า เมื่อตายไปแล้วมนุษย์สามารถเป็นพระเจ้าหรือเป็นเทวดาได้ด้วย หากทำความดีเยอะๆ ที่พระเจ้าส่งพระบุตรลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ในความคิดนี้บางท่านก็อาจจะรับไม่ได้นะคะ แต่ที่พระเจ้าทำได้ก็เพราะว่าพระองค์มีฤทธานุภาพหรือว่าฤทธิอำนาจไม่จำกัด ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาก็คือ พระเจ้าไม่จำเป็นต้องมาขอคำปรึกษาใคร หรือขอความคิดเห็นจากใคร ส่วนประเด็นที่มีคนสับสนเยอะ พระเจ้าตายได้ด้วยหรือ ในกรณีที่พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ที่กางเขน แน่นอนพระเจ้าตายไม่ได้ นั่นคือส่วนที่ถูกต้อง และพระเจ้าไม่มีวันตาย และส่วนที่ตายก็คือส่วนของมนุษย์ ไม่ใช่ส่วนของพระเจ้า พระเยซูได้ทำสิ่งสารพัดก็เพื่อมนุษย์ พระองค์ตายที่กางเขน เพื่อรับเอาความบาปทั้งหมดของมนุษย์ไปรวมที่พระองค์ นี่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่พระองค์ต้องมาบังเกิด เป็นมนุษย์ เพื่อไถ่บาปให้กับทุกคนนะคะ พระเจ้าต้องลงมาทำเอง มนุษย์ไม่สามารถไถ่ตัวเองได้ เพราะว่ามนุษย์มีความบาปจากอาดัม ที่สืบทอดมา เว้นเสียจากว่าพระผู้สร้างจักรวาลและโลกนี้เท่านั้นมาทำให้กับพวกเรา เพราะพระองค์ไม่มีบาป สองโครินธ์ห้า ยี่สิบเอ็ด พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ โรม หก ยี่สิบสาม ด้วยว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์โดยทางพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเรา และทุกคนที่เชื่อในพระเยซูเมื่อเสียชีวิตลง วันหนึ่งข้างหน้า เราก็จะฟื้นขึ้นมาจากความตาย เพื่อรับกายใหม่ที่เรียกว่ากายสวรรค์ โรม แปด ข้อ สิบเอ็ด แต่ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ ผู้ใดทรงชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ทรงสถิตอยู่ในพวกท่าน พระองค์ผู้ได้ทรงชุบพระคริสต์ให้เป็นขึ้นมาจากตายแล้วนั้น จะทรงกระทำให้ร่างกายที่ต้องตายของพวกท่าน เป็นขึ้นมาใหม่ด้วย โดยพระวิญญาณของพระองค์ที่ทรงสถิตอยู่ในพวกท่าน ข้อที่แปด พระเยซูเป็นผู้ทรงสร้างสิ่งสารพัดทั้งปวงเช่นโลกและจักรวาล ยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ในเริ่มแรกนั้นพระวาทะทรงเป็นอยู่แล้ว และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า พระวาทะในภาษาเดิมหมายถึงคำพูด ถ้อยคำหรือตรัส ซึ่งพระวาทะในที่นี้เล็งถึงพระเยซูคริสต์ เพราะเวลาที่พระเจ้าสร้างอะไรพระองค์เพียงแค่ตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น ยอห์นหนึ่งข้อสิบสี่ และพระวาทะได้รับสภาพเนื้อหนัง และทรงอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเรา และพวกเราได้เห็นสง่าราศีของพระองค์ คือสง่าราศีอันสมกับพระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดจากพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง วิวรณ์สิบเก้า สิบสาม พระองค์ทรงฉลองพระองค์ที่จุ่มเลือด และพระนามที่เรียกพระองค์นั้นคือ พระวาทะของพระเจ้า วิวรณ์หนึ่งข้อแปด พระเยซูตรัสว่า เราเป็นอัลฟาและโอเมกา เป็นปฐมและอวสาน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส ผู้ทรงเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ ผู้ใดทรงเป็นอยู่ในกาลก่อน และผู้จะเสด็จมานั้น ผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด เอเฟซัส สาม ข้อ เก้า ขอไฮไลท์เฉพาะประโยคสำคัญนะคะ ซึ่งตั้งแต่แรกสร้างโลกทรงปิดบังไว้ที่พระเจ้า ผู้ทรงสร้างสารพัดทั้งปวงโดยพระเยซูคริสต์ โคโลสี หนึ่ง สิบหก เพราะว่าโดยพระองค์ทุกสิ่งได้รับการทรงสร้างขึ้น ทั้งสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าและบนแผ่นดินโลก ทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์แห่งพวกภูตผี หรือพวกภูตผีที่ปกครอง หรือพวกภูตผีที่ครอบครอง หรือพวกภูตผีที่มีอำนาจ ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ โคโลสี หนึ่ง สิบเจ็ด พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวง เป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ เก้า พระเยซูนั่งแท่นผู้พิพากษาในวันสุดท้าย ยอห์น ห้า ยี่สิบสอง เพราะว่าพระบิดาไม่ทรงพิพากษาผู้ใด แต่ทรงมอบการพิพากษาทั้งสิ้นให้กับพระบุตรแล้ว จอห์นบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครฟังคำของเราและวางใจผู้ทรงใช้เรามา คนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษา แต่ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้ว จอห์น สิบสอง ข้อสี่สิบแปด ผู้ใดที่ปฏิเสธเรา และไม่รับคำทั้งหลายของเรา ก็มีสิ่งหนึ่งที่พิพากษาเขาคือ คำที่เราได้กล่าวไว้แล้ว คำนั้นเองจะพิพากษาเขาในวันสุดท้าย บางท่านอาจคิดว่าทำไมฉันต้องถูกพิพากษา แค่ไม่เชื่อพระเยซูงั้นหรือ ขอโทษนะคะ ท่านไม่ได้ถูกพิพากษาเพราะไม่เชื่อในพระเยซู แต่ที่ท่านถูกพิพากษาเพราะความบาปหรือการกระทำของท่านเอง เพราะว่าพระเยซูรักท่านมาก พระองค์มาช่วยกอบกู้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนเพื่อไม่ต้องไปลงนรก ผ่านทางความเชื่อในพระองค์ วิวรณ์บทที่ยี่สิบ สิบสอง และข้าพเจ้าได้เห็นบรรดาผู้ที่ตายแล้วทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า และหนังสือต่างๆก็ถูกเปิดออก และหนังสืออีกม้วนหนึ่งก็ถูกเปิดออก ซึ่งเป็นหนังสือแห่งชีวิต และผู้ที่ตายไปแล้วได้ถูกพิพากษาตามสิ่งทั้งหลายที่ถูกจารึกไว้ในหนังสือเหล่านั้น ตามบันดาลการงานของพวกเขา สิบ พระเยซูไม่เคยปฏิเสธเมื่อมนุษย์เรียกพระองค์ว่าพระเจ้าหรือนมัสการพระองค์ ความเชื่อคริสเตียนตามพระคัมภีร์ เรานมัสการพระเจ้าหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่มีการกราบไหว้ บูชาทูตสวรรค์หรือมนุษย์ด้วยกันในลักษณะเทิดทูน หรือว่ายกย่องให้เทียบเท่ากับพระเจ้า ยกตัวอย่างในพระธรรมดาเนียลที่ถูกบันทึก เพื่อนดาเนียลถูกบังคับให้นมัสการปฏิมากรทองคำ พวกเขาก็ไม่ทำนะคะ คือยอมตายดีกว่า ในกิจการบทที่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อาจารย์เปโตรก็ไม่รับ เพราะมีคนมาหมอบลงที่เท้าและนมัสการท่าน ขออนุญาตอ่านข้อ ยี่สิบหก แต่เปโตรได้จับตัวโคเนลิอัสให้ลุกขึ้น โดยกล่าวว่า จงยืนขึ้นเถิด ข้าพเจ้าเองก็เป็นแต่มนุษย์เหมือนกัน ผิดกับพระเยซู ที่มีคนมากราบไหว้นมัสการพระองค์ตั้งแต่เกิดแล้ว มัทธิวบทที่สองข้อสอง โดยกล่าวว่า กุมารที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน ด้วยว่าพวกเราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้นในทิศตะวันออก และได้มาเพื่อจะนมัสการท่าน มัทธิว สิบสี่ สามสิบสาม แล้วเขาทั้งหลายที่อยู่ในเรือ จึงมาและนมัสการพระองค์ โดยทูลว่า แท้จริงแล้วพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า โทมัสก็ได้กล่าว ถึงพระเยซูว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และพระเยซูก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด ยอห์น ยี่สิบ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า โทมัสทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเยซูตรัสกับเขาว่า เพราะท่านเห็นเราท่านจึงเชื่อหรือ คนที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข